จริงๆ โปรแกรมวันนี้จะไปถ่ายรูปกันที่สวนเบญค่ะ เป็นทริปที่ติดค้างกันเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วกับพี่โอแล้วค่ะ
ใครติดค้างไก่
และ และแน่นอนค่ะทริปเรานะต้องไปรถไฟฟ้าค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงสวนเบญนิกเนี่ยก็ขอแวะคาเฟ่ก่อนค่ะ ก็นั่ง mrt มาลงสุขุมวิทค่ะสุขุมวิท
สูงวิท สูงวิท
สุขุมวิท ทางออกสอง สุขุมวิท ยี่สิบเจ็ดคำ
ใคร ข่าว
ข่าวค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะ
ถามก็มาตะกี้ แล้ว ถึงละ ร้อยยี่สิบเจ็ด
เขาบอกว่าให้โทรบอกจะมีรถมารับค่ะ
ออก ตกลงว่าจะมารับจริงใช่ไหม
มาจริงหรือเปล่ามาจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้
มา มาจริง มาจริง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว
มีไฟ
คนขับหน้าตาดีนะ คนขับหน้าตาดีนะ โอ้ยถึงที่เลยค่ะ รถจอดอยู่ตรงนั้น ส่วนคาเฟ่นะคะ ก็จะอยู่บริเวณชั้นสองค่ะ เป็นสไตล์ที่ไม่เคยมา มาก่อนนะบาหลีใช่ไหมคะ บาหลีใช่ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็พี่ๆพนักงานเนี่ยน่ารักมาก
บ้านบ้านใคร
เมนูที่สั่งกับทางร้านนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่พับอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะจำชื่อเมนูไม่ได้แต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่พับอะไรสักอย่าง อุ้ยสดชื่นมาก
กินแล้ว
กินแล้ว fresh มาก
กินแล้ว
สตรอเบอรี่ขึ้นเลยอะเราคาราเมลวาฟเฟิลนี่ค่ะ สั่งมาคู่กับคาราเมลวาฟเฟิลเนาะ อร่อยจนใจเจ็บมาก
มันเป็น
อุ้ยเดี๋ยวหกนะคะ บรรยากาศก็ดูหรูหรามาเห่ามาก
ดูหรา
แถมผัดไทยยังอร่อยไม่แพ้กันค่ะ
ดูให้พี่นะ
มุมถ่ายรูปจึ้งๆ รับกับแสงดีมาก ไว้แวะกันมาค่ะที่คราวคามค่ะ
อ๋อขอบอกว่าราคาดีมาก
โอ้ราคาดีมากไม่แพงเลยเนาะพี่โอเนาะใช่ ค่ะบ๊ายบาย
ที่ไหนข้าวคาม
คราวคามไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมด้วย
พูดพูดอ่าโอเค
ใช่ค่ะ